ทุกคนครับดู โว้ทุกคนโว้ทุกคนเดี๋ยวผมกลับบ้านไม่ถูกแล้วทุกคนโอ้ทุกคนตื่นเต้นอ่ะ ย่อ ดียืมมา
ยืมของใครล่ะ
ยืมของเพื่อนมา
ว่าแล้ว
แม่คิดถูกเลย ดินไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นน่ะ
พ่อน้ำตาคลอทุกคนน้ำตาคลอ แม่ก็น้ำตาคลอ ฮัลโหลสวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับดีใจมากทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆตอนนี้เวลา9โมงนะฮะ 8:54 ผมจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะฮะทุกคนแต่ทุกคนอาจจะแบบว่างงนะฮะทุกคนว่าทำไมวันนี้นะฮะทุกคนทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะฮะทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเรากำลังจะไปถอยรถใหม่ครับทุกคน จริงๆจากกระแสดราม่าวันก่อนนะฮะทุกคนผมบอกเลยว่าอยากจะชี้แจงมากๆมีครั้งหนึ่งนะฮะที่ผมไปพัทยาเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วแล้วป่ะนะประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ผมไปเช่ารถไปเดี๋ยวขึ้นรูปเนี่ยผมไปเช่ารถมาเป็นรถ Mazda 3 ป้ายแดงนะทุกคนมันเป็นรถรุ่นที่ผมสนใจที่อยากจะซื้ออยู่แล้วมานานแล้วนะทุกคนแล้วก็เสร็จนี้ผมก็เลยเอาไปแกล้งพ่อผมนะทุกคนว่าผมซื้อรถให้เขาอะไรเงี้ยซื้อรถผมหลุดปากไปความจริงคือดินซื้อให้ ยอ
จริง
อ๋อจริงไง
โอ้โหน่ารัก
อ๋อ โอ้
โอ้
ย จริงๆผมไม่ได้อะไรหรอกผมแค่จะแกล้งเขาว่าผมซื้อรถใหม่คือมันอย่างนี้มีคนด่าผมเยอะนะทุกคนว่าทำไมแกล้งพ่อ <laughs> ผมจะบอกผมอยากจะขอโทษนะครับทุกคนขอโทษพ่อขอโทษแม่นะครับแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ดูด้วยคือมีคนว่าผมเยอะทำไมแกล้งแรงไปมีคนว่าผมเยอะมากใช่พี่สาวพี่ชายผมก็ว่าผมโพสต์ไปประมาณ2ชั่วโมงได้แล้วก็ผมก็ลบนะครับทุกคนขอโทษจริงๆใครที่ได้ดูคลิปนั้นนะฮะผม รู้สึกผิดจริงๆแต่ความเป็นจริงก็คือก่อนที่ผมจะไปพัทยานะฮะผมได้จองรถไว้แล้วนะครับทุกคนคือผมจะซื้อรถจริงๆแบบนั้นประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ไม่ใช่คนละรุ่นกันนะคือผมจะบอกว่าการที่เราจะซื้อรถอย่างหนึ่งราคามันก็นึกออกไหมฮะรถไม่ใช่บาท2บาทผมก็ต้องปรึกษาพ่อเสร็จนี้พ่อก็ออกแนวว่าเขารู้แล้วว่าผมอ่ะจะซื้อรถจริงๆพ่อเขารู้แม่เขาก็รู้ว่าถ้าดีนถามมากขนาดเนี้ยน่าจะซื้อรถผมก็เลยคิดแผนว่าผมอยากจะหลอกให้แม่พ่อแม่ผมตายใจว่าดีนน่าจะไม่ซื้อแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะผมจองแล้วนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมรีบกลับมาจากกรุงเทพปุ๊บผมพยายามออกรถให้เร็วที่สุดนะพยายามเร่งเซลล์เพราะว่าสงสารพ่อพ่อโดนเซลล์แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึง ส่วนใครอาจจะสงสัยว่าทำไมผมมานั่ง3ล้อนะนั่งไม่ใช่3ล้อเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรรถประจำทางนะทุกคนก็คือ <laughs> ผมอ่ะมานอนที่บ้านภรรยาผมนะฮะทุกคนแล้วก็อยากจะเซอร์ไพรส์พ่อตาผมด้วยผมก็เลยมากับรถตู้มาหาดใหญ่แล้วก็มานั่งรถประจำทางนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปเอารถเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าจะเป็นไงทุกคนขอโทษพ่อด้วยนะฮะวันนี้ผมจะซื้อรถ แต่ผมไม่ได้ซื้อให้พ่อนะผมซื้อให้ตัวเองแต่พ่อแม่ก็น่าจะภูมิใจทุกคนไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงทุกคนไป ทุกคนครับผมจะบอกว่าเมื่อกี้ขึ้นรถผิดสายครับ <laughs> เดี๋ยวต้องนั่งพี่วินมอไซค์ไปที่โชว์รูมเดี๋ยวเจอที่โชว์รูมทุกคน ทุกคนครับเรามาถึงแล้วนะครับทุกคนบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ใดๆจาก Mazda นะครับทุกคนผมมาซื้อรถก็ผมไม่ได้ส่วนลดอะไรเลย แต่ว่าทางโชว์รูมเขาก็แถมอะไรให้นั่นแหละแถมนู่นแถมนี้ให้นะตามก็ตามปกตินะครับทุกคนไม่ได้สปอนเซอร์นะบอกก่อน แต่ว่าถ้า Mazda ดูอยู่ก็สมควรนะครับ Mazda ผมบอกเลยดาตื่นเต้นไหมเอาจริงๆนะดินไม่กล้าเข้าไปเลยตื่นเต้นมากนี่นะลุงครับผมมาจากนราธิวาสครับลุง
มาจากนราธิวาสมาทำอะไรอ่ะ
ผมถ้าจะเข้าไปซื้อรถได้ไหมฮะลุง
ได้เลยครับรถขายดีอยู่รถอะไรเหรอ
มารถวินมอไซค์ครับ
จริงเหรอ
จริง มาลงข้างหน้านี่กับวินมอไซค์เมื่อกี้
อ๋อหรือถ้าจะไปยังไงก็บอกผมนะ
โอ้ได้นะ
ผมมีมอเตอร์ไซค์เพื่อนมี
โอ้โหลุงจะไปส่งผมนะฮะ
เดี๋ยวให้เพื่อนส่ง
โอเคลุงบอกว่าถ้าไม่มีรถกลับเดี๋ยวลุงไปขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งให้โอ้ขอบคุณมากครับลุง สวัสดีครับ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 
มาทำอะไรคะ
วันนี้มาซื้อรถครับมาเอารถครับ
มาซื้อรถซื้อหรือออกรถคะ
ออกรถใช่ออกรถ3 2 1ไป นี่ วูทุกคนดูโอ้สวยมากผมไม่กล้าขับเลยอ่ะทุกคนดูดิ ดูดิโอ้ทุกอย่างใหม่หมดเลยอ่ะทุกคน มาดูข้างในทุกคน โอ้ดู เห็นไหมดู ทุก คนดู โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมกำลังจะขับรถไปที่นราธิวาสเดี๋ยวแวะไปที่บ้านดาก่อนนะฮะไปเซอ ไพรส์พ่อตาก่อนไปกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาสด้าคลองแหครับบริการดีมากครับ ได้ดิตื่นเต้นเลยได้ เรากำลังจะ ดูเซลล์ดูอยู่ด้วย ไปก่อนนะครับทุกคนบิสมิลลาห์ซุบฮานัลลซีซัคครลนะฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกรินีนวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูนโว้ทุกคนไปทุกคนอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ทุกคนอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณภรรยาขอบคุณทุกๆคนที่ดูนะครับทุกคนจริงๆตื่นเต้นจริงๆทุกคนดูโอ้ทุกคนครับดู โว้ทุกคนโว้ทุกคนเดี๋ยวผมกลับบ้านไม่ถูกแล้วทุกคนทุกคนตื่นเต้นเอาทุกคนแต่สิ่งที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นนะครับทุกคนฝนตก <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับทุกคนที่บ้านของภรรยาผมเดี๋ยวทางผ่านเดี๋ยวเราไปหาลูกชายผมก่อนจะให้ลูกชายผมมานั่งนะครับทุกคนลูกชายเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปนราธิวาสไปหาลูกสาวตอนนี้เขาแยกกันอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับจะเป็นไงทุกคนไป ทุกคนครับตอนนี้เพิ่งมาถึงบ้านภรรยาผมนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาลูกชายผมมานั่งนะเอ๊มานี่ มะรู้แล้วนะฮะทุกคน นัดกับมะแต่สุดท้ายปะไม่อยู่เฮ้ยบึ้นบึ้นหนู บึ้นบึ้นไปไหมบึ้นบึ้น บุญมาดูรถ <laughs> สาซื้อรถ อุ้มก็ไม่ให้อุ้มบูบูบรุง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เป็นพ่อที่
เป็นพ่อที่ดีมากเลยลูกไม่ยอมให้อุ้มมาดูหน้าได้อีเร็วดีใจมากเลยดูหน้าตาดูน่ะ <laughs> เอ๊ะชอบไหมชอบไหมอ่ะ มา กับอาบีมา วูดหามาแล้วมาแล้วมาแล้ววู
มานั่งกลาง
มานั่งมานั่ง นี่วู วูวู วูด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 ูบึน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 คันใหม่เป็นไงบ้างครับบึนบึน <laughs> ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ตบมือตบมือ
ดีใจดีใจดีใจ
ดีใจดีใจวู้ วู้ กลัวแล้วเปล่าเนี่ย ดีใจดีใจ วู้เย็นเย็น เฮ้ย
โอ้ไฟ
เฮ้ย เดี๋ยวลองแกล้งเอาลงนะ ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน ไปจะกลับบ้านทำไมลูกไม่ยอมลงอ่ะ นี่เหมาะมาแล้วนะฮะทุกคน เหมาะลองนั่งดูเหมาะ โอ้โห
ถอดเกลือก
เหมาะถอดรองเท้า
รถที่สกคลูก
โอ้เหมาะไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้เหมาะ
นั่งสบายดี
เอ๊ะนั่งสบายดีดูดู
มาดาอีมา
เอ๊ะ ลงได้แล้วลูกไปขึ้นบ้านเร็ว <laughs> ลงอ่ะ เรียบร้อย มาแล้ว เดี๋ยวค่อยเล่น <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น ร้อนร้อนหนูแดดร้อนหนูทุกคนครับตอนนี้นะฮะเรามาถึงหน้าบ้านนะผมโทรหาน้องสาวผมน้องสาวบอกว่าเขากำลังล้างรถอยู่หน้าบ้านนะฮะนี่เรากำลังจะถึงหน้าบ้านเดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาของพ่อนะทุกคนว่ายังไงเดี๋ยวผมจะบอกพ่อว่าผมเช่ามาเหมือนวันก่อนเช่ามาแล้วบอกว่าซื้อวันนี้ซื้อบอกว่าเช่านี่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 เดินอยู่ นี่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  เดี๋ยว
เปิดไม่ได้
เปิดมาได้ เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อผมหนีหรือเปล่าเนี่ย ย่อ ดียืมมา
ว่าแล้ว ยืมของใครล่ะ
ยืมของเพื่อนมา
ว่าแล้ว
ดูมาดู อ๋อดูป้ายเก่า
เจ้าของว่าไง
อะไรนะ
เจ้าของรถว่าไง
เจ้าของบอกยืมให้2
ยืม
วัน ดูอ่ะ ดูอ่ะ มาหาบีมา จำอาบีได้
ดูอ่ะ
อ่ะเช่ามา
เช่ากี่วันล่ะ
2 วัน2 วัน
2 วันเหรอ คันนี้สวยเลยฮะ
2 วัน
คันนี้สวยอ่ะไม่เหมือนกับวันก่อนเนี่ย ทำไมไม่เหมือน
100 ปีเลย
ลองนั่งไหมระวัง
เเหงื่อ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 
รถเพื่อนดิน ลองนั่งดูรถเพื่อนดิน
เดี๋ยวเพื่อนจะว่าเอา
ดู โอ้ ดู เป็นไงยอ
สวยสวย
ลองนั่งดูยอ
อันนี้แกล้งรอบสองนะ
นี่แกงรอบสอง
ว่าเลย
อ๋อแม่เอ๊
ไม่อะไรไม่อะไร
ะ
กำลังจะไปกินข้าว
อ๋อเหรอ
ไม่กินข้าวเที่ยงดี
มาดูข้างหน้ามาดูข้างหน้า
สงสัยแล้วพาดินหัวเราะ
ดินเช่ามา
ไม่ต้องพูดเล่นเลย
อะไม่ต้องพูดเลยนะ
สงสัยตั้งแต่เอาทะเบียนบ้านแล้ว
รู้สึกไงบ้างแม่รู้สึกไงบ้างแม่
โอ้ดีใจมากปลื้มภูมิใจมาก
รู้ใจ
ลูกซื้อรถเองอ่ะ
อ๋อ
แม่ไม่ต้องผ่อนให้เหมือนเมื่อก่อน เอาเมื่อเช้าอ่ะ
เอามาเช้าจากบ้านเพื่อน
เลิกพูดเล่นได้แล้ว
อันนี้ดินซื้อ
โอ้สวยมากเลย
ลองนั่งดูไหม
เดี๋ยวไปกินข้าวกับรถนี้เลย
เป็นไงลองนั่งดูไหม โอ้หรอแม่ไม่ต้องถอดรองเท้า ดาอีไม่ยอมลงเลยขึ้นบนรถ
นั่นน่ะ
โอ้
ไหนดูอามานั่งหน่อย
ดูอามา
ดูอามาลูกมาเร็วดูอามานั่งรถ
อ่ะย่อนั่งที่คนขับเลย
มีรถแล้ว
ดูอา
บึมบึมบึม
ดูอา
บึมบึมรึมบึมบึมเป็นไงมั่งลูกเป็นไงมั่งลูก
ชอบไหมลูกชอบไหมลูก
ชอบไหมคะ
ไม่พูด
แม่สงสัยเลย
อะไรนะ
แม่สงสัยที่ทะเบียนบ้านไง แล้วก็ตอนเที่ยงแม่โทรไปหาดินดินบอกว่าค่อยคุยตอนเย็นแม่ว่าสงสัยตอนเย็นมาพร้อมกับรถแน่เลย
เส้นแรง
สงสัยหลายอย่าง
อะไรยิ้ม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 
น้องชอบไหมคะน้องชอบไหมลูก น้องชอบนี่น้องนี่
อันนี้จริงละไม่ดินจะบอกว่า ตอนที่ดินแกล้งแม่กับยอฮะดินจองรถแล้วก็บังเอิญตอนที่ไปเช่ารถนั้นมันเป็นป้ายแดงแล้วก็สีขาวดินก็เลยเอางั้นแกล้งดีกว่าแต่ว่าย่อโมโหมากเลยว่า <laughs> อะไรเก่ง ขอโทษย่อ อันนี้ย่อเดี๋ยวไปขับเล่นไหม
ดูที่
เหงื่อเหงื่อ
เหงื่อออกไม่เป็นไรที่ไม่เป็นไรที่ขอโทษแม่กับย่อนะแกล้งมันก่อนไม่โกรธใช่ไหม
อย่าเปื้อนอย่าเปื้อน
แม่คิดถูกเลย
เหรอทำไม
อาจจะจองไว้แล้วก็ได้
จะชอบมีเซ็ก
ดินไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นน่ะ
แต่อย่าเชื่อว่าแบบนี้ไม่เคยโกหกย่อย ไม่ใช่นิสัยต้องมีอะไรสักอย่างเบื้องหลังไง
ไม่ย่อโดนนี่แกล้งไงโดนเพื่อนล้อไงโดนเพื่อนล้อจริงๆหรือเปล่าไม่รู้จริงหรือเปล่า
เมื่อวานไปผมถาม
คนล้อจริง
ผมเลยรู้สึกผิดนะย่อโดนเขาเซล
เซแบบน่าสงสารนะ
โดนลูกหลอก
โคตรเซล โอ้รู้สึกผิดเลยไม่น่าเลยคลิปนั้นผมลบไปแล้วนะฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะทุกคนผมจะบอกว่าขอโทษด้วยนะฮะที่คลิปวันก่อนดราม่านิดหน่อยนะฮะทุกคนไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งพ่อตอนนั้นผมจองรถแล้วนะฮะแล้วก็ผมจะซื้อจริงๆนะครับทุกคนจริงๆแล้วทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่นะครับที่สนับสนุนขอบคุณดาที่ช่วยนะฮะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญมากๆนะฮะขอบคุณคนดูทุกคนนะครับทุกคนที่สนับสนุนเรานะฮะทุกคนสปอนเซอร์ที่เข้ามาสนับสนุนช่องนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ได้รถใหม่แล้วดีใจมากๆดีใจมากไหมแม่
โดนลูกหลอก ดีใจมากยอดมาก
ดีใจมาก
ใจอันนี้นะขอบคุณนะล็อกขอบคุณนะล็อก
ดีใจ
สมจริง
ขอบคุณ
ขอบคุณอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะฮะเหนื่อยมากๆเลยวันนี้ขับรถตั้งแต่เช้าแม่นั่งรถตู้ไปแล้วเอารถพ่อน้ำตาคลอทุกคนน้ำตาคลอ พ่อน้ำตาคลอแม่ก็น้ำตาคลอ
เป็นจริงอ่ะ
เป็นจริงเป็นจริง
พัทยาเจ็บใจ
ที่พัทยาเจ็บใจตอนพัทยานะดินนึกในใจอร่อยจะบอกย่อยังไงดินจองเรียบร้อยแล้วนี่รอกลับจากกรุงเทพหรอกนี่ไปเอาก็ขอบคุณย่อกับแม่มากๆนะแม่ขอโทษด้วยที่แกล้ง แม่จะร้องแม่จะร้อง แม่ไม่ต้องร้อง อ๋อเหรอ
ไม่แม่รู้ว่าดีนะไม่ทำร้ายจิตใจแต่ว่าสงสัยอ่ะน่าจะจองแล้วแบบคิดถูกแกคิดถูก
ไม่โกหกไง
รู้ว่าไม่ใช่นิสัยเขาอ่ะ
โอเค
จะหลอกอ่ะ
ไม่เคยโกหกไง
ไม่เคยหลอกอ่ะ
สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะฮะแล้วไปดูนะครับคลิปหน้าทำอะไรต่อคลิปนี้ไม่ได้จะโอ้อวดว่าผมซื้อรถใหม่นะทุกคนแค่อยากจะขอบคุณพ่อแม่เซอร์ไพรส์พ่อแม่ให้เขาภูมิใจในตัวลูกนะครับทุกคนสำหรับวันนี้โชคดีครับขอบคุณเยอะมากครับ อามีนามีไปแล้วแม่โอ้ขอบคุณแม่ แม่ร้องจริงด้วยนะ <laughs> ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องซื้อรถต้องดีใจ
ดีใจไงน้ำตา
น้ำตาคลอเลยโอเคขอบคุณมากครับแม่
ใช่